ดอกสไบฤาษีที่งามหรู อวดสายตาน่าดูพวงผู้ห้อย ธรรมชาติช่างประดิษฐ์คิดประดอย เป็นพวงน้อยย้อยหยั่งดั่งมาลัย ต้นสไบฤาษี พืชพันธุ์ไม้ที่หายากชนิดหนึ่ง ในพนมสารคาม มีที่นี่ที่เดียว คือบริเวณใกล้ตลาดสดอำเภอพนมสารคามค่ะ ขอขอบพระคุณคุณพี่เจ้าของบ้านที่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะคะ